ถูกหวย สิบสอง ล้าน ติดพนันออนไลน์ สุดท้ายหมดตัว เปิดใจสาวเคยถูกหวย สิบสอง ล้าน ติดพนันออนไลน์ เผยจุดพีคทำชีวิตพัง ญาติหายเกลี้ยง โทรหาใครก็ไม่มีใครรับ ระบุขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ นางสาวเมย์ขอสงวนชื่อและนามสกุล เปิดใจกับข่าวสดออนไลน์ หลังจากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เป็นจำนวนเงิน สิบสอง ล้านบาท และหมดตัว เพราะติดพนันออนไลน์ และให้ญาติพี่น้อง จึงได้ตัดสินใจมาเล่าประสบการณ์เพื่อเตือนใจทุกคนว่า นางสาวเมย์กล่าวว่าตนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวน สิบสอง ล้านบาท จึงได้นำเงินจำนวนนี้ไปโปะหนี้ที่เหลือ และได้ซื้อบ้าน ซื้อรถ หมดไปประมาณ สี่ ล้านบาท จากนั้นก็ให้ญาติพี่น้องที่เป็นครอบครัวเดียวกันอีกหลายแสนบาทเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนั้นตนเป็นคนญาติเยอะมาก หลายคนเข้ามาขอเงิน ซึ่งอะไรที่ตนช่วยได้ ตนก็ช่วยเหลือไป แล้วก็นำเงินไปซื้อทอง ไปศัลยกรรม ไปสร้างบ้านให้ญาติพี่น้องด้วย นางสาวเมย์กล่าวต่อว่าจากนั้นก็นำเงินบางส่วนที่เหลือมาลงทุนเล่นพนันออนไลน์ เป็นบวกบาคาร่า เนื่องจากก่อนหน้านี้ตนเล่นมาก่อนแล้ว แต่ว่าไม่มีเงินทุน ประกอบกับช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด สิบเก้า และประเทศล็อกดาวน์ไม่สามารถหาเงินได้ แต่มีแต่ค่าใช้จ่าย จึงตัดสินใจลงทุนเล่นพนันออนไลน์ จากตอนแรกลงทุนหลักหมื่นไปจนถึงหลักล้าน ยอมรับว่าช่วงแรกได้เงินมาเยอะมาก ในบัญชีมีประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ตนก็นำเงินไปซื้อบ้านซื้อรถอีก แต่จังหวะพลิกผัน อยู่ที่ญาติพี่น้องมาเล่นพนันด้วย และใช้บัญชีเดียวกันเล่น จากนั้นเขาได้โกงเงินไป สองล้านหกแสนบาท แล้วเราก็เล่นเสียอีก จึงทำให้เกิดความโลภ อยากได้เงินจำนวนนี้คืน จึงนำบ้าน นำรถ และทรัพย์สินที่มีไปจำนอง เพื่อเอาเงินมาเป็นทุนในการเล่นพนัน แต่ปรากฏว่าเล่นเท่าไหร่ก็มีแต่เสีย จนทำให้ไม่เหลืออะไรเลย แล้วญาติพี่น้องก็หายไป จากตอนแรกมีคนรู้จักโทรมาขอยืมเงิน แต่ตอนที่เราไม่เหลืออะไรเลย โทรไปหาคนที่เคยให้เงินยืม สองพัน สามพัน ก็ไม่มีใครให้ นางสาวเมย์กล่าวอีกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ ถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ ก็จะจัดสรรปันส่วนเงินให้ดีกว่านี้ และสาเหตุที่ตนลงโซเชียล เพราะอยากเตือนใจทุกคนว่า วันหนึ่งที่เรามีเงินจำนวนมาก ควรจะแบ่งและวางแผนการใช้เงินให้ดี รวมถึงพนันออนไลน์ว่า ถ้าหากไม่เล่น มันก็จะดีกับตัวเรามาก ซึ่งตอนนี้ชีวิตของตนก็เริ่มต้นใหม่ หางานทำและเช่าห้องอยู่